จนถึงวันนี้ วันที่ถูกขายทอดตลาดครับ ปี 2551 ชาวนาปิดถนนที่อำเภอพานจังหวัดเชียงราย 3 วัน 2 คืน รัฐบาลขอร้องให้เราไปช่วยเหลือชาวนา ให้เข้าไปรับซื้อ ราคา 8,000 บาทข้าวสดนะครับ เราเสนอว่า รัฐต้องไปหาออเดอร์ต่างประเทศ 800 เหรียญ FOB 20,000 ตัน และให้ธนาคารธกส.ให้สินเชื่อเราด้วยนะครับ เราถึงจะไปรับซื้อให้ได้งั้นเป็นการตกปากรับคำกัน โดยที่ไม่มีสัญญาลายลักษณ์อักษร เป็นสัญญาลูกผู้ชาย สุดท้ายรัฐไม่มีอะไรให้เลยนะครับ ทั้งออเดอร์ต่างประเทศทั้งสินเชื่อ เราก็แก้ปัญหาโดยการ สำรองเงินจ่ายของเราไปทั้งหมด 120 ล้านบาท รัฐยึดข้าวทั้งหมดไปเป็นโครงการรับจำนำนะครับ แล้วจ่ายชาวนาจบ แต่สิ่งที่มันไม่จบก็คือหนี้สินทั้งหมด 120 ล้านตกอยู่ที่เรา ภาระทั้งหมดตกอยู่ที่เรา ธนาคาร สถาบันการเงินที่เราใช้สินเชื่ออยู่ก็เลย ฟ้องต่อศาลแพ่งเพื่อบังคับ ยึดทรัพย์โรงสีสิริพินโยแห่งนี้นะครับ เราก็ได้เจรจาปรับโครงสร้างหนี้ทำทุกอย่างจนถึงวันนี้ วันที่ถูกขายทอดตลาดครับ ในช่วงของการฟื้นฟูกิจการบังเอิญปี 2556 ได้มีโอกาสพบกับอาจารย์ยักษ์และพี่โจนนะครับทำให้รู้เลยว่าการช่วยเหลือชาวนาแบบคนรวยนั้นน่ะมันไม่ยั่งยืน เลยบอกกับอาจารย์ทั้งสองท่านว่าอาจารย์ครับผมเป็นเถ้าแก่โรงสีที่ล้มเกือบละลาย ผมอยากเอาองค์ความรู้ของอาจารย์ ทั้งสองท่านไปช่วยเหลือชาวนาอีกครั้งหนึ่งแบบคนจน อาจารย์พอจะเป็นประธานและเป็นกรรมการบริษัทได้ไหม นะครับเราต้องการให้คนมาซื้อหุ้นบริษัทเรามาเป็นเจ้าของโรงสีร่วมกัน แล้วเราจะดำเนินโครงการทั้งหมดนะครับภายใต้ชื่อบริษัท Thamturakit เพื่อที่จะสร้างระบบเศรษฐกิจพอเพียง ตามที่อาจารย์ยักษ์ได้คิดทฤษฎีบันได9ขั้นเอาไว้ เมื่อเราได้เรียนรู้ศาสตร์พระราชา เราก็เลยคิดว่า เถ้าแก่โรงสีก็ทำเรื่องพอเพียงได้ เรามาเป็นโรงสีข้าวตามศาสตร์พระราชาดีกว่าไหม ที่จะต้องไม่ซื้อข้าวเพียงอย่างเดียว ต้องฝึกอบรมสร้างชาวนาธรรมชาติด้วย ที่ไม่ใช่ปลูกข้าวอย่างเดียว ต้องปลูกป่า3อย่างให้ประโยชน์4อย่าง บนหัวคะนาและบนโคกหนองนา และปลูกเพื่อให้พอกินก่อน ไม่ใช่ปลูกเพื่อขายอย่างเดียวงั้นโรงสีข้าวตามศาสตร์พระราชาก็จะต้องไปรวบรวมผลผลิตของคนปลูก แล้วมาทำการตลาดให้ เราก็เลยเริ่มเปิดตลาดนัดธรรมชาติรถ Thamturakit ร้านยักษ์กระโจน อันนี้เป็นสิ่งที่เกี่ยวเนื่องสืบเนื่องมาจากโรงสีข้าวตามศาสตร์พระราชาทั้งสิ้น คือถ้าเราไม่สามารถ ซื้อจากการขายทอดตลาดได้ ก็จะทำให้เราขาดสถานประกอบการ โดยเฉพาะเรื่องข้าว แผนที่เราจะขยายนาธรรมชาติ 10,000 ไร่ตามกำลังการผลิตโรงสีแห่งนี้เนี่ยก็จะ หมดไปโดยทันทีนะครับ เพราะฉะนั้นจึงอยากจะชวนให้คนไทยทุกคนที่คิดว่าข้าวธรรมชาติตามศาสตร์พระราชา หรือข้าวอินทรีย์หรือข้าวออร์แกนิกข้าวที่ไม่ใช้สารพิษสารเคมีเนี่ย ควรจะมีปริมาณที่มากขึ้นและขายในราคาที่เป็นธรรมด้วยขอให้ทุกคนมาร่วมลงขันกันซื้อโรงสีแห่งนี้เพื่อที่จะให้ Thamturakit เนี่ย ขยายงานเติบโตออกไปไม่ว่าจะเป็นร้านยักษ์กระโจนที่จะต้องการขยายให้ครบ69เขต69สาขาในกรุงเทพนนทบุรีปทุมธานีและสมุทรปราการ และในอนาคตจะมีร้านยักษ์กระโจนทุกอำเภอเลยนะครับเพื่อสุดท้ายแล้วระบบเศรษฐกิจพอเพียงก็จะเกิดขึ้นอย่างเป็นรูปธรรมจับต้องได้ครับ ก็ขออนุโมทนาบุญขอขอบคุณกับทุกคนนะครับที่ ร่วมกันลงขันเป็นเจ้าของโรงสีข้าวตามศาสตร์พระราชาแห่งนี้ครับขอบคุณครับ